แม่แตงโมชี้เงิน สามสิบ ล้านแค่สมมุติ รับตอนนี้มีทนายแล้ว เรื่องคุยปอมีคนแนะนำ จากกรณีคุณแม่ภนิดาคุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ได้ไปออกรายการโหนกระแส พูดถึงเงินเยียวยา และแอนนากับฮิปโป จนเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันที ล่าสุดคุณแม่ภนิดา พร้อมด้วยทนายความได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการดราม่าวันนี้ โดยได้ระบุว่าที่คุณแม่พูดเรื่องเงินไป คุณแม่แค่สมมุติว่าน้องโมมีรายได้ปีละเท่านี้ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่อีก สามสิบ ปี จะเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นจำนวนเงินที่ทางนนท์ต้องจ่ายให้คุณแม่ ซึ่งเป็นแค่การสมมุติ เรื่องนี้มีคุณตำรวจที่สภ.เมืองนนทบุรี เป็นคนแนะนำว่าควรจะออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าจะคุยกับปอ คุยกันทางไลน์ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เพราะตอนที่เกิดเหตุผู้ใหญ่แนะนำคุณแม่ว่า ยังไงไม่จำเป็นต้องใช้ทนาย คุณแม่สามารถเดินเรื่องเอกสารเองได้ ซึ่งคุณแม่ก็เดินเอกสารด้วยตนเอง เพิ่งจะเดินเรื่องเอกสารเสร็จนี้แหละ แต่สิ่งที่คุณแม่พูดในรายการ คุณแม่มองว่าไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือคุณหนุ่ม กรรชัยโทรมาขอให้แม่ไปออกรายการ แล้วบอกแม่ว่าเต็มที่เลยนะ แม่ก็เต็มที่ พอมาเน้นเรื่องเงินกลายเป็นคุณแม่เสียหาย ส่วนกรมธรรม์อุบัติเหตุที่น้องโมใส่ชื่อลูกสาวของกระติก เป็นผู้รับผลประโยชน์ คุณแม่เป็นผู้จัดการมรดก ได้ในส่วนของมรดก แต่เงินในกรมธรรม์ที่น้องโมมอบให้ลูกสาวของกระติก คุณแม่ไม่มีสิทธิ์ในเงินตรงนั้น น้องโมเซ็นยกให้ลูกสาวของกระติก คุณแม่ก็มอบให้ลูกสาวของกระติกไว้เป็นทุนการศึกษา แต่จะจัดการยังไงต้องให้ทนายเป็นคนตอบ ซึ่งเงินจำนวนนี้คุณแม่มอบให้ลูกสาวของกระติกทั้งหมด ไม่แบ่งเอามาที่ตนเอง สำหรับเรื่องที่ให้อภัยคุณปอกับโรเบิร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้อภัยเพื่อนน้องโมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแอนนาเขาออกมาพูดแล้วว่าขอโทษคุณแม่แล้ว และขอถอนตัว เขาเพิ่งจับคุยกับแม่ไม่นาน เรื่องเปลี่ยนสถานที่จัดงานศพให้น้องโมไหม แม่จะได้มีเงินใช้ แต่แม่บอกว่าไม่ได้ เพราะอาจารย์ที่โบสถ์ที่คุยกัน บอกว่าจะจัดให้อย่างดี ให้น้องโมเป็นนางฟ้า ส่วนฮิปโปที่แม่ให้อภัยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาคือคนที่โทรมาบอกให้คุณแม่ไม่ให้ข่าว ในวันที่น้องโมตกน้ำ แล้วฮิปโปค่อยมาขอโทษทีหลัง คุณแม่ไม่อยากให้เขาและเพื่อนๆเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงานศพของน้องโม เพราะที่โบสถ์มีทีมดูแล เขาเซตกันไว้หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงมีข่าวออกมา ส่วนที่เพิ่งมีทนาย เพราะตอนนี้มีได้แล้ว เกิดเรื่องก็ต้องมีทนาย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ